สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปโยคะเพื่อสุขภาพจากช่องสุขใจไทย วันนี้เรามาฝึกโยคะไปด้วยกัน เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจสงบ และเริ่มวันใหม่อย่างสดใสค่ะ
อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ท่าสุนัขก้มหน้า หรือที่เรียกว่าอโดมุขะสวานาสนะกันนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ในท่าภูเขา หรือท่าดัสนะนะคะ ยืนตรง ปิดเท้าเข้าหากัน แขนวางข้างลำตัวอย่างผ่อนคลาย ยืดหลังให้ตรง เปิดหน้าอกเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความมั่นคงของร่างกาย เหมือนภูเขาที่แข็งแรงและสงบนิ่ง ปล่อยใจให้สบาย รับแสงอาทิตย์อุ่นๆ ที่ส่องผ่านหน้าต่าง
ต่อไปเราจะค่อยๆ คุกเข่าลงและเอนตัวไปข้างหน้า เข้าสู่ท่าแมวขี้เกียจนะคะ พักอยู่ในท่านี้สักครู่ หายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อคลายความตึงของร่างกาย จากนั้นวางฝ่ามือลงบนเสื่อ แล้วค่อยๆ ยกสะโพกขึ้นสูง ให้ร่างกายเป็นรูปตัววีกลับหัว กดฝ่ามือและฝ่าเท้าแน่นกับเสื่อ ผ่อนคลายหัวไหล่ คอยาว และปล่อยศีรษะลงอย่างเป็นธรรมชาติ สายตามองไปที่สะดือหรือพื้นเบาๆ รักษาลมหายใจให้สม่ำเสมอ รู้สึกถึงการยืดเหยียดทั่วทั้งลำตัว และความสงบภายในค่ะ จากนั้นยกขาขวาขึ้นเบาๆ แล้วลดลงช้าๆ ค่อยๆลุกขึ้นเพื่อจบท่านี้ และทำซ้ำแบบเดียวกันกับขาอีกข้างค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่ท่านักรบที่2หรือวีระบัทราสนะ2นะคะ
ฝึกแบบนี้อยู่หรอ หยุดเดี๋ยวนี้ ท่าที่ถูกต้องเป็นแบบนี้
เริ่มต้นโดยก้าวเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า งอเข่าด้านหน้านิดนึง เหยียดขาด้านหลังให้ตรง แขนทั้งสองข้างกางออกขนานกับพื้น หงายฝ่ามือขึ้นเล็กน้อย ผ่อนคลายหัวไหล่ สายตามองไปที่ปลายนิ้วของมือข้างหน้า รู้สึกถึงพลัง ความมั่นคง และความสง่างามในท่านี้ หายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นค่อยๆดึงเท้ากลับเข้ามา และสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่ท่าต้นไม้ หรือวิขศาสนะนะคะ
ยืนบนขาข้างหนึ่งอย่างมั่นคง วางฝ่าเท้าอีกข้างไว้ที่ด้านในต้นขา ประสานมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าอก แล้วค่อยๆยกขึ้นเหนือศีรษะ ผ่อนคลายหัวไหล่และยืดหลังให้ตรง รู้สึกถึงความสงบ สมดุล และความสง่างามในท่านี้ หายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นค่อยๆลดมือลง และสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่ท่าสามเหลี่ยม หรือตริโคณาสนะนะคะ
ก้าวเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า เหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรง หมุนปลายเท้าด้านหน้าออกเล็กน้อย เอียงลำตัวไปด้านหน้า แล้วเอื้อมมือลงแตะข้อเท้าหรือหน้าแข้ง อีกข้างหนึ่งยกขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดแขนตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า เปิดหน้าอกให้กว้าง รู้สึกถึงความยืดเหยียดและความมั่นคงของร่างกาย หายใจเข้าออกช้าๆ อย่างเป็นจังหวะ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที แล้วค่อยๆ กลับสู่ท่ายืนและสลับข้างค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกท่าสะพานหรือเสตุบันทาสนะนะคะ
นอนหงายลงบนเสื่อ ชันเข่าทั้งสองขึ้น วางฝ่ามือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ค่อยๆ ยกสะโพกขึ้นสูงจนร่างกายเป็นเส้นโค้งเหมือนสะพาน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอและไหล่ หายใจเข้าออกอย่างสบาย และยิ้มเบาๆ รู้สึกถึงการเปิดหน้าอกและพลังที่ไหลเวียนในร่างกาย ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที แล้วค่อยๆ ลดสะโพกลงค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกท่านั่งก้มตัวหรือปชิมตนาสนะนะคะ
หายใจเข้าลึกๆ ยืดลำตัวขึ้น จากนั้นหายใจออกพร้อมกับค่อยๆ ก้มตัวไปข้างหน้า พยายามเอื้อมมือแตะปลายนิ้วเท้า หรือเท่าที่ร่างกายรู้สึกสบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ และปล่อยศีรษะลงอย่างเป็นธรรมชาติ หายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ1 นาที รู้สึกถึงการยืดเหยียดตามแนวกระดูกสันหลัง และความสงบภายในใจค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกท่าเด็กหรือบาลาสนะนะคะ
คุกเข่าบนเสื่อ แล้วค่อยๆ ก้มตัวมาด้านหน้า วางหน้าผากแตะพื้นเบาๆ เหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้า ผ่อนคลายไหล่ หลัง และสะโพก ค้างท่านี้ไว้ประมาณ1 นาที หายใจช้าและสม่ำเสมอ รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และจิตใจที่สงบนิ่ง
ต่อไปเรามาฝึกท่ากงงู หรือภูจังกาสนะนะคะ นอนคว่ำบนเสื่อ วางขาทั้งสองข้างชิดกัน วางหลังเท้าแนบกับพื้น วางมือทั้งสองข้างข้างหน้าอก หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆดันแขนยกหน้าอกขึ้นจากพื้น งอข้อศอกเล็กน้อย เปิดไหล่ออก มองขึ้นเบาๆ โค้งหลังเล็กน้อย รู้สึกถึงการยืดเหยียดบริเวณหน้าท้องและหน้าอก หายใจเข้าออกช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นค่อยๆ ผ่อนคลายลงค่ะ
ต่อไปนี้เราจะมาฝึกท่าสุดท้ายกันนะคะ ท่าดอกบัว หรือพัดมาสนะค่ะ
นั่งขัดสมาธิในท่าดอกบัวค่ะ วางมือทั้งสองข้างบนเข่า ฝ่ามือหงายขึ้น หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า หายใจเข้าออกช้าๆ อย่างเป็นจังหวะ ปล่อยให้จิตใจสงบลง และอยู่กับลมหายใจของตัวเอง รู้สึกถึงความสมดุล ความนิ่ง และความสงบภายในค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้เราจะมาฝึกท่าทั้งหมดอีกครั้งกันค่ะ
อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ท่าสุนัขก้มหน้า หรือที่เรียกว่าอโดมุขะสวานาสนะกันนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ในท่าภูเขา หรือท่าดัสนะนะคะ ยืนตรง ปิดเท้าเข้าหากัน แขนวางข้างลำตัวอย่างผ่อนคลาย ยืดหลังให้ตรง เปิดหน้าอกเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความมั่นคงของร่างกาย เหมือนภูเขาที่แข็งแรงและสงบนิ่ง ปล่อยใจให้สบาย รับแสงอาทิตย์อุ่นๆ ที่ส่องผ่านหน้าต่าง
ต่อไปเราจะค่อยๆ คุกเข่าลงและเอนตัวไปข้างหน้า เข้าสู่ท่าแมวขี้เกียจนะคะ พักอยู่ในท่านี้สักครู่ หายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อคลายความตึงของร่างกาย จากนั้นวางฝ่ามือลงบนเสื่อ แล้วค่อยๆ ยกสะโพกขึ้นสูง ให้ร่างกายเป็นรูปตัววีกลับหัว กดฝ่ามือและฝ่าเท้าแน่นกับเสื่อ ผ่อนคลายหัวไหล่ คอยาว และปล่อยศีรษะลงอย่างเป็นธรรมชาติ สายตามองไปที่สะดือหรือพื้นเบาๆ รักษาลมหายใจให้สม่ำเสมอ รู้สึกถึงการยืดเหยียดทั่วทั้งลำตัว และความสงบภายในค่ะ จากนั้นยกขาขวาขึ้นเบาๆ แล้วลดลงช้าๆ ค่อยๆลุกขึ้นเพื่อจบท่านี้ และทำซ้ำแบบเดียวกันกับขาอีกข้างค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่ท่านักรบที่2หรือวีระบัทราสนะ2นะคะ
ฝึกแบบนี้อยู่หรอ หยุดเดี๋ยวนี้ ท่าที่ถูกต้องเป็นแบบนี้
เริ่มต้นโดยก้าวเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า งอเข่าด้านหน้านิดนึง เหยียดขาด้านหลังให้ตรง แขนทั้งสองข้าง กางออกขนานกับพื้น หงายฝ่ามือขึ้นเล็กน้อย ผ่อนคลายหัวไหล่ สายตามองไปที่ปลายนิ้วของมือข้างหน้า รู้สึกถึงพลัง ความมั่นคง และความสง่างามในท่านี้ หายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นค่อยๆดึงเท้ากลับเข้ามา และสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่ท่าต้นไม้ หรือวิขศาสนะนะคะ
ยืนบนขาข้างหนึ่งอย่างมั่นคง วางฝ่าเท้าอีกข้างไว้ที่ด้านในต้นขา ประสานมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าอก แล้วค่อยๆยกขึ้นเหนือศีรษะ ผ่อนคลายหัวไหล่และยืดหลังให้ตรง รู้สึกถึงความสงบ สมดุล และความสง่างามในท่านี้ หายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นค่อยๆลดมือลง และสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่ท่าสามเหลี่ยม หรือตริโคณาสนะนะคะ
ก้าวเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า เหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรง หมุนปลายเท้าด้านหน้าออกเล็กน้อย เอียงลำตัวไปด้านหน้า แล้วเอื้อมมือลงแตะข้อเท้าหรือหน้าแข้ง อีกข้างหนึ่งยกขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดแขนตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า เปิดหน้าอกให้กว้าง รู้สึกถึงความยืดเหยียดและความมั่นคงของร่างกาย หายใจเข้าออกช้าๆ อย่างเป็นจังหวะ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที แล้วค่อยๆ กลับสู่ท่ายืนและสลับข้างค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกท่าสะพานหรือเสตุบันทาสนะนะคะ
นอนหงายลงบนเสื่อ ชันเข่าทั้งสองขึ้น วางฝ่ามือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ค่อยๆ ยกสะโพกขึ้นสูงจนร่างกายเป็นเส้นโค้งเหมือนสะพาน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอและไหล่ หายใจเข้าออกอย่างสบาย และยิ้มเบาๆ รู้สึกถึงการเปิดหน้าอกและพลังที่ไหลเวียนในร่างกาย ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที แล้วค่อยๆ ลดสะโพกลงค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกท่านั่งก้มตัวหรือปชิมตนาสนะนะคะ
หายใจเข้าลึกๆ ยืดลำตัวขึ้น จากนั้นหายใจออกพร้อมกับค่อยๆ ก้มตัวไปข้างหน้า พยายามเอื้อมมือแตะปลายนิ้วเท้า หรือเท่าที่ร่างกายรู้สึกสบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ และปล่อยศีรษะลงอย่างเป็นธรรมชาติ หายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ1 นาที รู้สึกถึงการยืดเหยียดตามแนวกระดูกสันหลัง และความสงบภายในใจค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกท่าเด็กหรือบาลาสนะนะคะ
คุกเข่าบนเสื่อ แล้วค่อยๆ ก้มตัวมาด้านหน้า วางหน้าผากแตะพื้นเบาๆ เหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้า ผ่อนคลายไหล่ หลัง และสะโพก ค้างท่านี้ไว้ประมาณ1 นาที หายใจช้าและสม่ำเสมอ รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และจิตใจที่สงบนิ่ง
ต่อไปเรามาฝึกท่ากงงู หรือภูจังกาสนะนะคะ
นอนคว่ำบนเสื่อ วางขาทั้งสองข้างชิดกัน วางหลังเท้าแนบกับพื้น วางมือทั้งสองข้างข้างหน้าอก หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ ดันแขนยกหน้าอกขึ้นจากพื้น งอข้อศอกเล็กน้อย เปิดไหล่ออก มองขึ้นเบาๆ โค้งหลังเล็กน้อย รู้สึกถึงการยืดเหยียดบริเวณหน้าท้องและหน้าอก หายใจเข้าออกช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นค่อยๆ ผ่อนคลายลงค่ะ
ต่อไปนี้เราจะมาฝึกท่าสุดท้ายกันนะคะ ท่าดอกบัว หรือพัดมาสนะค่ะ
นั่งขัดสมาธิในท่าดอกบัวค่ะ วางมือทั้งสองข้างบนเข่า ฝ่ามือหงายขึ้น หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า หายใจเข้าออกช้าๆ อย่างเป็นจังหวะ ปล่อยให้จิตใจสงบลง และอยู่กับลมหายใจของตัวเอง รู้สึกถึงความสมดุล ความนิ่ง และความสงบภายในค่ะ
ทั้งหมดนี้คือการฝึกโยคะของเราวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาฝึกท่าที่ยากขึ้นอีกนิดค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจไทยไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปโยคะดีๆ แบบนี้นะคะ